จ้า สวัสดีสุขทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สาวภูไท ไทบ้านจ้ามื้อนี้พามาเลาะตลาดหาซื้อกับข้าวแลงจ้า อันนี้เป็นตลาดแลงเนาะจ้ะตลาดมีทุกวัน เอาสองอัน เป็นตลาดเอ่อแลงเนาะจ้ะ ว่าลืมกระเป๋าตังค์ซะละเนาะ
ไม่กินอะไรอ่ะ
เป็นตลาดคล้ายๆตลาดสดนะคะพี่น้อง อ่าก็จะมีกับข้าวแลงมีอาหารสดไปทำกับข้าวนะคะมีอาหารสำเร็จรูป มีผักมียามีขนมมีเยอะแยะค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีหนึ่งท่านที่แวะเข้ามาจ้า มาเลาะตลาดหาซื้ออันยืนกินน้ำกันจ้า อันนี้ก็จะเป็นขนมอันนี้ก็จะเป็น อ่าหมูสดนะจ๊ะ ว่าอันนี้ปลาทูจ้า ปลาทูให้คนตัวงามๆเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเลาะมา ต้มปลาจ้าอันนี้ต้มปลา อุ้ยข้าวเม่าจ้ะพี่น้องนี่นี่ อ๋อมีเป็นแพ็คเลย
นี่เป็นแพ็คแพ็คนี้ก็ร้อยเดียว
อุ้ยร้อยหนึ่งโลหนึ่งบ่จ้ะ
จ้าโลนึงร้อยเดียว
เออเอาเป็นถุงแล้วคะ
สี่สิบบาท
อ๋อถุงละสี่สิบจ้าพี่น้อง ตลาดบ้านต้องนะจ๊ะเดี๋ยวเลาะไปก่อนนะจ๊ะยังไม่ได้กับข้าวเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวสำเร็จนะจ๊ะ มีพะโล้มี กับข้าวกับข้าวสำเร็จนะจ๊ะอันนี้ แม่ค้าคนสวยนะคะพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีทั้งห้าท่านจ้ามาเลาะตลาดแลงจ้าพี่น้องหาซื้อของกินนะจ๊ะหาซื้ออาหารแลงนะจ๊ะ อันนี้ของหวานจ้า ของหวานก็ทำสดๆจ้าแม่ค้าคนสวย อ่า
ข้าวส่วนสิบบาทจ้ะสิบบาทค่ะตัวเอาค่ะ
ตัวเป็ดเหรอ
จ้ะสิบบาทเหมือนกันค่ะ
อ่า อยากซื้อแต่มันจะได้หิ้วพลุงพลัง เอาอันนี้ก่อนจ้าเอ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 านี่ถุงหนึ่ง
ค่ะ
อ่าเอาอันนี้อันหนึ่งจ้า
จ้าสิบบาทก็ใช่ไหมคะ ตัวแปดก็ใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอา เอาสองอันนี้จ้า ซื้อของหวานแล้วค่ะพี่น้องยังไม่ได้กับข้าวเลย สวัสดีจ้าสวัสดีทั้งเก้าท่านจ้ามาเลาะตลาดน้ำกันจ้าพี่น้อง อ่าเป็นตลาด ตลาดตลาดสด สดแรงเนาะค่ะพี่น้องไม่ใช่ นี่แม้นสดตอนเช้านะจ๊ะตอนตอนเช้าก็ไม่ค่อยได้ผืนนะจ๊ะ สวัสดีทั้งสิบห้าท่านจ้ามาซื้อกินแรงจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ของหวานไปแล้วจ้าพี่น้องไปหาซื้อกับข้าวก่อนจ้า นี่สาวไทยหุงข้าวไว้อยู่นะจ้า จ้าขอบคุณค่ะ
ของหวานจ้าเอื้อย
เดี๋ยวเลาะไปก่อนนะจ้าเดี๋ยวเลาะไปก่อนเพราะว่ากับข้าวเยอะอยู่นะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักนะจ้านี่ก็มีผัก ฝั่งนี้ก็มีผักนะจ้า เดี๋ยวเราจะเลาะไปหากินก่อนค่ะพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อสิบเอ็ดนี่ครับ
คือข้างนอกจ้ะนี่ข้างนอกเป็นผลไม้ สวัสดีทั้งยี่สิบท่านจ้ามาหาซื้ออันกินจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นไก่ทอดนะจ๊ะไก่ทอด เจ้านี้แซ่บนะจ๊ะมันเป็นขาประจำ อ่าโครงโครงไก่ อู้โครงไก่โครงละสิบบาทจ้าพี่น้อง อันนี้ปีกมันปีกปีกเต็ม ชิ้นละยี่สิบปีกเล็ก ปีกเล็กชิ้นละบาทค่ะพี่น้องหางมันปลายปีกมันเนาะค่ะ อ่าเดี๋ยวค่อยมาซื้อก็ได้อันนี้นะมันจะหนัก เดี๋ยวเราจะเลาะเลาะไปเบิ้งกับข้าวก่อนจ้า ว้ายมีเห็ดจ้าพี่น้องอุ้ยเห็ดงามๆ อุ้ยร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งจ้านี่ เห็ดดอกงามๆเลยจ้าพี่น้องแต่ว่า มีอยู่จานเดียว อ่า เดี๋ยวเราจะเลาะไปเบิ่งกับข้าวก่อนจ้าพี่น้อง นี่ก็จะเป็นกับข้าวสำเร็จคือกันนะจ้า อืม กับข้าวสำเร็จเหมือนกันเป็นกับข้าวอ่ากินกับข้าวเจ้านะคะพี่น้องกินกับข้าวสวย
ชมเลยนะคะชมเลยค่ะ
ถุงละสามสิบบาทถูกๆเองนะจ้า
สามสิบขนมจีนน้ำยาแกง
ขนมจีนน้ำยาแกงตะแกงไตปลาแกงเขียวหวานพะโล้ค่ะ
ค่ะ
เยอะแยะเลยจ้า มาเลาะตลาดแรงสวนน้ำกันจ้าพี่น้อง
หน้าปลาดุกนะจ้าหัวกุ้งหน้าก็มี
อ๋ออันนี้ปลาดุกนาจ้าพี่น้อง
ปลาดุกหน้าจ้ากุ้งหน้าก็มี
มีทั้ง มีทั้งกบนำด้วยจ้านี่นี่นี่หอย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 โข่งว่าจ้าหอยหน้า
กุ้งหน้าจ้า
หอยโข่งนาจานละจักบาทจ้านี่
ห้าสิบบาทจ้า
หูจานละห้าสิบด้วยค่ะพี่น้อง แต่ว่าสาวผู้ไทยหุงข้าวไว้แล้วนะจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวมาหากับข้าวก่อนแต่ว่าจะเลาะเบื้องก่อนนะจ้าอันนี้เป็นผลไม้ หุงข้าวแต่อยากกินกับแต่อยากกินแบบนี่ค่ะป่นๆแจ่วๆนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็มาเอาประจำนะจ๊ะ อ่ามีแมงดาป่ะจ้า แมงดาอยู่ปลาดุกหรือปลาทูจ้า อ๋อ อ๋ออุ้ย มีแกงขี้เหล็กมีเจลมี อ่า ส้มผักค่ะพี่น้อง อาหารแรกเพื่อนเอสสดๆใหม่ๆเลยจ้าพี่น้องนี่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 อันนั้นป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 ลาบุรุคะ อันนั้นปนปลาทูแมงดาจ้า เอาถุงนึงจ้า โอ้ยหิวพลุงพลังแล้วกับพี่น้องยังไม่ได้เลาะไปถึงไหนเลย สิบบาทป่ะจ้า เศร้าจ้า ถุงละเศร้าถุงละยี่สิบนะจ้า <laughs> เอา <laughs> ให้ผิดอีกขอบคุณค่ะ กินก็ข้าวเจ้าก็ได้เจ้าไปแล้วค่ะพี่น้อง จะไปกินกับข้าวเจ้าได้ได้เจ้าอันปลาทูแล้วจ้ะแมงดานะจ้ะ หอมหอม เดี๋ยวจะเลาะไปก่อนนะจ๊ะอันนี้ฝั่งนี้จะเป็นผักค่ะ ข้าวเม่าจ้า ข้าวเม่าคลุกเรียบร้อยจ้าถุง ห่อละสิบบาทนะจ๊ะ ทางนี้ก็จะเป็น อร่อยด้วยนะคะพี่น้องใครผ่านมาทางนี้ก็แวะมามาเลาะตลาดน้ำกันนะจ๊ะมีทุกวันนะจ๊ะ มีทุกวันนะจ๊ะตลาด ตลาดแรงตลาดนัดแรงบ้านต้องนะจ๊ะ อ่า ที่ถนนใหญ่ชยางกูลทางไปมุกดาหารนะจ๊ะว้าปลาทูค่ะพี่น้อง ยี่ห้ายี่ห้า อ่า เอาสองอัน อุ้ยนี่ปลาใหญ่ค่ะพี่น้อง ปลาสบะ อ่าปลาทูเหรอ เอาเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ ปลาทูก็ ก็ ตัวงามอยู่นะคะพี่น้อง เอาสองอันจ้ะ ซื้อปลาทูกันค่ะพี่น้องเอาไปไว้เนาะค่ะ เอา หิวอีกแล้ว สวัสดีทั้งหกสิบเอ็ดท่านนะคะมาเลาะตลาดซื้อกับข้าวแลงน้ำกันจ้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักเป็น เอ่อ เป็นผักสดนะคะพี่น้อง เป็นผักสดเป็นของสด นะคะ ว้ายปลาน้ำปลาน้ำโขงจ้าพี่น้องงามๆ อุ้ยอันนี้ก็มีนะคะนี่นี่นี่ ตอนนี้ห้าโมงแล้วนะคะประมาณห้าโมงแล้วนะจ๊ะ มีแต่ปลางามๆกับพี่น้องปลาน้ำโขงนะคะนี่ นี่ปลาสกางใหญ่ นี่นี่มีแต่ปลางามๆจ้าพี่น้องนี่นี่นี่ โอ้โห ปลาน้ำโขง งามนะคะแซ่บปลาน้ำโขงนี่มันอร่อย อันนี้เป็นหวายเป็นเฮดจ้าพี่น้องอู้หลาย
เมื่อ
อันนี้ก็เป็นของสดคือกันนะจ้า ปลาน้ำโขงเราไม่รู้จะไปทำอะไรกิน นี่เป็นฟักเป็นมะอื้อค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็น งัวเผางัวน้อยค่ะพี่น้อง งัวเผางัวน้อยงัวงัวเผาอันนี้นางเข้มเพิ่นนะจ้าเป็นอะไรคะแม่ค้าวันนี้ขายดีอยู่บ่ เออขายดีนะคะขายดีซุมื้อนะคะเป็นเนื้องัวนี่ เพราะว่าเพิ่น ลูกค้าประจำก็มีเยอะแยะนะคะ งัวน้อยลูกควายน้อย งัวน้อยค่ะ หนังเค็มค่ะพี่น้องนี่นี่งามๆเลยมาแล้วจากบาทก่อ
มาแต่ร้อยจะมาแต่ห้าสิบ
โอ้ยมัดละร้อยนะคะพี่น้องหายากด้วยค่ะหนังเค็มนี่ อันนี้เพิ่นเอฟใหม่ๆเนาะค่ะ เพิ่นทำที่บ้านเลยนะจ๊ะ
ส่งคืน
อ๋อถ้าไม่แซ่บส่งคืนแม่ค้าบอกการันตีได้ว่าความแซ่บ รับประกันความแซ่บนะจ๊ะ ใครผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเลาะตลาดน้ำกันนะจ้าอ่าเป็นตลาดตลาดนัดแรงมันต้องนะจ๊ะบ้านต้องถนนชยางกูลทางไปมุกดาหารจ้าพี่น้อง มาถึงร้านประจำอีกแล้วจ้าพี่น้อง อ้าวโครงไก่หมดสวัสดีจ้าป้าตอก เป็นยังไงใครใครดีบ่มื้อนี้ใครดี
ใกล้สิบดแหละ
โอ๊ยมาบ่ทันโครงไก่แล้วสะเนาะ
ไก่บดเหลือแต่นี่
อู้ อาตีนตีนนี่ขายยังไงนี่
เก้าบาทจ้า
เจ้าห้าคือกันเนาะ สวัสดีจ้าพ่อกอบ พ่อกอบมาแต่ใส่เนาะ เป็นอะไรไปตึกสะดุ้งหมานี่บ่
กระด้งนะได้มกนึงมาเศร้านี่นะ
เอา ปลาบ่ขึ้นบ่
เจ้าเอายังไงยาย
เอา เอาอันนี้
ไก่จักอัน
เอาสองอัน เอาสองอันก็พอมันมัน มันอยากได้โครงไก่มันบ่ได้โครงไก่ นี่ค่ะ ป้าต๊อกข้าวเปียกโบราณนะคะใครผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนได้เลยจ้า ขายดีนะคะมื้อนี้ ขายดีขายดี ข้าวเปียกหมดหม้อไปแล้ว หม้อผลใหญ่ใหญ่กับพี่น้องนี่ สวัสดีทั้งแปดสิบสองท่านนะจ๊ะสวัสดีจ้ามาเลาะตลาดซื้อกับข้าวแลงน้ำกันจ้าพี่น้อง ยังเลาะไม่ได้สุดเลยนะจ้ายังแถวหลังนี้นะจ้า เดี๋ยวไปเลาะต่อนะจ้าไปก่อนดิ เดี๋ยวไปเบิ้งเดี๋ยวไปเบิ้งทางนี้ก่อนจ้าพี่น้อง ทางนี้เราก็ยังไม่ได้เลาะ คนก็เริ่มหลายแล้วนะจ้าตอนนี้ บางคนก็เมื่อแล้วบางคนก็กำลังมาแล้วจ้า อันนี้ก็ขายดีค่ะพี่น้อง ลูกชิ้น
ลูกชิ้นค่ะ
ลูกชิ้นปิ้งขายดีมากนะพี่น้อง
ทางไหนเนาะได้ค่ะไปด้วยได้ค่ะไปกดได้
ไม้ไม้จากบาทคะนี่
สิบบาท
ไม้ละสิบกับไม้ละสิบ
แป้งน้อยนะคะอร่อยมากเลย
ไม้ละสิบค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง
ยังไม่ได้ทันขายเลยค่ะแกน
คุณหลิวลูกชิ้นปิ้งค่ะพี่น้อง
เปิดมาสี่คนก็ใช้เตาเดียว
ขายดีมากนะคะ
อันนี้ชีสอร่อยมากเลยนะคะชีสไม่นำเสนอเพราะว่าหนูชอบ
พี่น้อง อ่า ไม่มีมือถือระบาดนี่ อ่า หมูนี่ เอ็นบ่คะ
ใหญ่นะ เป็นหมู
มาจะแม่มันมาก่อนมาจะ
แซ่บคุณฮอน
อย่ามาออกกล้องแล้วมามาเด็ก
อ่าไม้ละสิบเนาะเดี๋ยวเอาลูกชิ้นไปฝากเล็กน้อยก่อนจ้าพี่น้อง
อย่ามากัน กูยังว่าญาติที่สู้มันอยากไรเนี่ยกูบอกเปิดหน้าต่างเนี่ยกูหันไปหามัน
สิบอันนี้คือ
กูสิร้องเพลงเดี๋ยวมันฟัง
เอาหมูเนื้อ อันนี้เอ็น
เอ็นเนื้อเอ็นหมูเอ็นหมู
อันนี้เนื้อ
อันนี้อันนี้อันนี้ชีส อร่อยที่สุดคือ
ป้าได้รุด
อร่อยที่สุดคือเนื้อเอ็นอร่อยที่สุดคืออันที่เราชอบคือเนื้อเอ็น
สิบยี่สิบนาที แม่จ้าอันไหนชอบคืออันนั้นแซ่บ
ราดเลยไหมคะ
อ่ะแยกได้บ่จ้า
แยกได้ค่ะ
เดี๋ยวหาเงินจ่ายกันแล้วเขามีเงินอยู่บ่นี่
โอนได้ค่ะไม่มีตังค์สดโอนได้นะคะ
โอนได้บ่คะโอ้ก็จะออก
ได้โอนได้เลยค่ะ
ก็จะออกจากนี่ไปโอนอีก อันนี้จ้า
ไม่ค่ะนี่สแกนเลยค่ะ
แม่ค้าใจดี ขอบคุณค่ะ โอ้ยเต็มมือแล้วค่ะพี่น้องยังไปไม่สุดซอยเลยนะจ้า ขายดีขายดีแล้วจ้า
ขอบคุณนะคะ
จ้า สวัสดีทั้งเก้าสิบสามท่านนะคะ มาเลาะตลาดน้ำกันจ้า เต็มของของเต็มมือแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ อ่า ยังไปไม่สุดเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลค่ะพี่น้อง อาหารทะเล ว้าว อันนี้เนี่ยปูปูอะไรคะนี่ปูลายอุ้ยไม่เคยเห็นค่ะพี่น้อง นี่น่าทานมาก ถูกๆนะคะ กุ้งก็ ร้อยหกสิบเองร้อยเจ็ดสิบ อันนั้นก็ร้อยเจ็ดสิบ
ได้แล้วจ้าให้ความเป็นมาสดจ้า
ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็สองร้อยสองร้อยหกสิบจ้า นี่ กุ้งงามๆเลยนะจ้า ตอนนี้เริ่มค้ำแล้วนะจ้าพี่น้อง ตลาดก็เปิดไฟแล้วนะจ้า เดี๋ยวเราจะไปเลาะเบื้องทางนี้อีกแล้วนะจ้าจะเป็นซอยอีกซอย น่าจะเป็นซอยสุดท้ายนะจ้า ว้ายเห็ดปวก
ปวกจ้า
เห็ดปวกมีจานเดียวค่ะพี่น้อง เห็ดกำพร้า
หลายอยู่ในทางนั้นก็หลายอยู่
เขาบอก มีหลายอยู่นะจ้า ทางนี้ก็จะเป็นอาหารทะเลคือกันนะจ๊ะ อ่า อันนี้โครงไก่ ฮะ
ตีนไก่
เอาลืมตีนไก่บ่ขอบคุณค่ะ ซื้อตีนไก่เลยลืมไหมคะพี่น้อง เพื่อนเอามาส่งขอบคุณมากๆนะจ๊ะอ่า ร้านประจำนะคะ ร้านประต๊อก อาโครงไก่
ทองคะ
เอาโครงหนึ่งจ้า
จ้าสับยังไง
อ่า
ไม่สับ
ซับซับเลยจ้า
สับยังไง
ซับเลยซับเลยจ้า ยี่สิบห้าบ่ค่ะ
จ้า
ซับง่ายๆก็ได้จ้ะ ยี่สิบ ค่ะ เต็มมือแล้วค่ะพี่น้องหิ้วไม่ไหวแล้วตอนนี้
อย่าลืมนะคะ
<laughs> ยัง ยังไม่ได้ไปสุดอันซอยเลยนะจ๊ะพี่น้อง ตอนนี้
ซื้ออะไร
เอา
ซื้อของไปไหว้เมื่ออื่น
ขายดีอยู่บ่คะมื้อนี้ ขายดีคู่มือเนาะ พอได้ขายเนาะ
ไปได้มาก
ขอบคุณค่ะจ้ะไปต่อจ้าพี่น้อง อ่า ส่วนนี้ก็จะเป็นผักสดคือกันเนาะจ้า ปลานิลสิพี่จ้าพี่น้องตัวพอดีต้มเนาะจ้าทำนี้ สวัสดีทุกคนจ้าสวัสดีจ้าอุ้ยเห็ด เห็ดไข่เห็ดถั่วอุ้ยมันนี่เห็ดหลายจ้ะพี่น้องนี่ เห็ด เห็ดปวก เห็ดปวกเห็ดเห็ดโคนเห็ดเห็ดปวกนะจ๊ะจานละห้าสิบ ว้าวเห็ดไข่ใหญ่ค่ะพี่น้อง
โอ้ย ใครเนี่ย
ซื้ออะไรคะคุณพี่
อยากกินแกงเห็ด
กินกินก็ซื้อค่ะ
นี่ไง
อู้จานละห้าสิบบาทค่ะพี่น้องทำไมไม่ไปหา
อุ้ยไปไม่ได้เหนื่อยยัง
เห็ดไข่เห็ดไข่อุ้ยเต็มมือแล้วค่ะ อยากไปอยู่ อืม เพิ่นซื้อเห็ดกับพี่น้องเห็ดจานละห้าสิบนะคะเห็ดรวมเห็ดรวม เออนางจันจันน่ะนะเห็ดรวมค่ะ เดี๋ยวค่อยไปอีก แซ่บจักจันนะนางจักจันนะแซ่บพี่ อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้กบจ้ากบนางจักจันนี่แซ่บค่ะพี่น้อง อันนั้นจะอันนั้นอันห้าสิบบาทจ้ะเนี่ย อันนี้ล่ะร้อย ว้าอันนี้ร้อยค่ะพี่น้อง นางจักจันแซ่บด้วยจ้า สรุปแล้วกับข้าวยังไม่ได้เลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปล่อหากับข้าวกันจ้ามีแต่ของกินเล่นเนาะค่ะ อันนี้ไก่นะจ้าไก่ ไก่บ้านนะคะพี่น้อง ไก่บ้านอุ้ย สองร้อยยี่สิบสองร้อยสี่สิบ ไก่บ้านนี่แพงนะคะทุกคนมันว่ามันมันแซ่บนะคะเพราะว่าเนื้อมันหอมนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปหากับข้าวอัน กับข้าวที่กินกับอ่าข้าวสวยก่อนนะจ๊ะยังไม่ได้เลยนะคะวันนี้ ก็จะกินอะไรดีนะคะพี่น้อง ไปเลาะน้ำกันเลยจ้า ปลาเค็งน้อย ปลาเค็งน้อย เห็ดจานนี้งามๆค่ะพี่น้อง เราจะไปซื้อกับข้าวร้านนั้นจ้า อ่าก็ซึ่งเป็นร้านประจำคือเก่านะจ๊ะ เอาไม่ใช่มาผิดซอยอ๋อนี่นี่เป็นซอยอีกข้างนอกอีกซอยหนึ่งนะจ้า อันนี้ก็เป็นซอย อ่าข้างนอกอีกตอนนี้เปิดไฟแล้วนะจ้าห้าโมงกว่าแล้วนะจ้า อันนี้เป็นเนื้อหมูสดๆนะจ้า ปลาหน่อไม้เพิ่นก็หลายหลายค่ะพี่น้อง โอ้ย หน่อไม้ไร่หน่อไม้ไร่ค่ะพี่น้อง หน่อไม้ไร่หน่อไม้ไร่งามเลยจ้า เดี๋ยวมาซื้อกับข้าวก่อนจ้าพี่น้อง นี่อันนี้ อืมมีพะโล้มี อ่า เอาอันนั้น อันนั้นถุงหนึ่งจ้ะ มีหรือว่าถุงนี้ไม่มี พะโล้ ถุงละ ถุงละห้าสิบค่ะพี่น้องอุ้ย เยอะมากค่ะ ห้าสิบเดี๋ยวจะเอาเอาอันนั้นเดี๋ยวดูเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก่อนจ้ะ มันจะมันจะมีหูมันนะจ๊ะแล้วก็ หูมันไหมหูมันอ๋อไม่อยากได้หูมันอ่ะ สวัสดีทั้งเก้าสิบสามท่านนะจ๊ะขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันจ้า อ่ามาซื้อกับข้าวน้ำกันจ้า ก็ซื้อกับข้าวแรงจ้าพี่น้อง แต่ว่าได้ของกินเล่นไปเยอะมากวันนี้ อ่าเอาอะไรอีก เอาอันนั้นถุงนึงแล้วก็เอา อันนี้ถุงละร้อย
เจ้าพัดไหนก็กระทาง
ค่ะ เอาตัวนั้น จ้ะ อ่า ผัดผัก ผัดผักบ่ อยากอยากได้พะโล้แต่มันมีแต่หูมันนะจ๊ะ เนาะมีแต่หูมันเนาะ <laughs> แม่นบอกหูมันบอก อันนี้ก็หูมันด้วย จ้ะ เอานี่นำจ้ะ ได้เลยจ้ะพะโล้ พะโล้กับ อ่า แกงอะไรก็ไม่รู้นะคะพี่น้อง กับข้าวแกน่าอร่อยนะคะพี่น้องนี่ ทำใหม่สดๆสะอาดค่ะ อุ้ยถุงละร้อยแต่ตัวนั้นเยอะมาก สวัสดีทุกคนนะคะมาเลาะตลาดน้ำกันจ้ะ นี่ค่ะได้พะโล้กับแกงผัด ไป เราจะเดินไปโน่น ตอนนี้ได้ของกินหลายแล้วนะคะพี่น้องเต็มมือเลยนะจ๊ะ น่าจะพอแล้วนะจ๊ะ ขนมนมเนยยังเหลือขนมกินกับกาแฟอีกนะจ๊ะตอนแรงตอนดึก
น้องมะคะ
เอา เอาอันละสิบนี่จ้ะเอาเอาเอาส้มเอาสตรอเบอรี่แล้วก็เอา
สตรอเบอรี่
ส้ม แล้วก็ใบเตยน้ำจ้ะ
ส้มแล้วก็ใบเตย
อ่ะ เดี๋ยวแล้ว อ๋อห้องแล้วค่ะ อ่ะ ยี่สิบ ซื้อขนมก่อนค่ะ สามสิบพอแล้วค่ะวันนี้ <laughs> เต็มมือแล้วนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะ เราจะกลับบ้านแล้วนะคะพี่น้องของกินก็ได้นะคะเต็มไม้เต็มมือของเยอะมากนะจ๊ะจะมีทุกวันนะคะพี่น้องตลาดตลาดแรงบ้านต้องตลาดนัดแรงนะจ๊ะ อ่าเป็น โอ้นี่กับข้าวนี่เอากับข้าวนี่ถุงละยี่สิบบาทค่ะพี่น้องนี่ยิ่งถูกนะคะร้านนี้ นี่ค่ะ วันนี้ขาหมูนะคะทุกคนห้าสิบ พะโล้ขาหมูนะจ๊ะ อะไร อะไรได้อะไรมาตอนไหน
เอายังเนี่ย
เยอะแยะมากมายหู มามือใดชิเมื่อมือใด
ยังบ่มีกำหนด
บอกมาพัก
มาแต่วันที่ยี่สิบสี่นู่น
โอ้ย
สบายดีเนาะ
เออสบายดีสบายดี
เฮ้ยไรกันนะเนาะ
เจอเพื่อนสมัยเรียนมัธยมค่ะพี่น้อง
อ่าโอเคเดี๋ยวไปเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจังพ่อกันโอเค ค่ะตอนนี้ได้กับข้าวแรงแล้วนะจ๊ะพี่น้องสาวไทยกับละเมอแล้วนะคะจะกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะคะตลาดสดบ้านต้องของเยอะมากจ้า ใครมีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็แวะ แวะมาซื้อกับข้าวแวะมาเลาะตลาดกันได้เด้อจ้า มีทุกอย่าง มีทั้งอาหารสดอาหารสำเร็จรูปนะจ๊ะอาหารแห้งอาหารทะเล เยอะมาก ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะคะ อ่าสำหรับไลฟ์นี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะขอบคุณทุกท่าน อ่า ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะจ้า อ่าสำหรับไลฟ์นี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะจ้าพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะจ้า สวัสดีจ้า